ลุงคะ น้ำอัดลมแพ็คเท่าไหร่อะคะ
เฮ้ย นี่มึงเรียกใครว่าลุงวะ กูเพิ่งจะอายุ24เองด้วยมึงเรียกลุงกูแบบนี้มึงจ่ายมาเลย 2,000 บาท
ฮะ 2,000 บาท
เออ
เราต้องเรียกอะไรเหรอคะถึงจะได้ราคาถูกๆอะ
ถ้าเรียกพี่เนี่ยเดี๋ยวลดให้เลย 20% แต่ถ้าเรียกน้องอ่ะเดี๋ยวผมลดให้เลย 50%
แล้ว ถ้าอยากได้ฟรีอะต้องเรียกอะไรเหรอคะ
ถ้าอยากได้ฟรีเหรอ ก็เรียกที่รักสิครับ <laughs> ถ้าเรียกที่รักนี่นะเดี๋ยวผมเนี่ย ให้น้ำอัดลมคุณไปฟรีๆเลย รวมไปถึงร้านผมด้วยผมยกให้คุณเลย รวมไปถึงตัวผมด้วย
งั้นกูไม่เอาละ
<laughs> เฮ้ย จะรีบไปไหนเนี่ยคุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลย
เอ้าก็ไหนบอกว่าถ้าเรียกที่รักเราจะให้ฟรีไม่ใช่ไง
แล้วคุณเรียกหรือยังอ่ะกูยังไม่ได้เรียกที่รักนี่
ก็ได้ ฮัลโหลที่รักร้านปากชำหน้าซอยอ่ะเขาแจกน้ำอัดลมฟรีด้วยนะ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องเรียกที่รักด้วยอ่ะที่รักรีบมาหาเขาหน่อยสิ
เฮ้ย กูไม่ได้ให้มึงเรียกที่รักแบบนี้กูให้มึงเรียกกูที่รักไม่ใช่ไปเรียกผัวมึงมีผัวแบบนี้แล้วทำไมไม่บอกวะกูไม่ขายให้คุณมีผัวมึงไปเลยมึงใส่หัวไปเลยไปโอ้หน้าตาก็ขี้เหร่ไม่เจียมตัวมันเรียกกูบอกให้เรียกที่รักกูมึงก็เรียกที่รักของมึงโอ้ วันเจอแต่คนอะไรวะบอกให้มึงเรียกที่รัก
เออเฮียน้ำอัดลมเท่าไหร่หรอ
น้ำอัดลม20 บาทครับ
งั้นเอาน้ำเปล่า2 ขวด
แล้วมึงจะถามเพื่อโอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
เฮียคะ มาม่านี่ห่อเท่าไหร่คะ
อ๋อมาม่าห่อ7 บาทครับเดี๋ยวผมทอนให้นะแป๊บนึง อ่ะนี่ครับ โอ้ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เอาน้ำให้คุณเหรอครับ
อ๋อเออยังเลยอะค่ะเนี่ยเห็นไหมไม่มีสักขวดเลย
อ๋อโทษทีครับโอ้คิดหลงหลงลืมลืมนะครับหลังๆนี้ นี่ครับ
เฮียคะ2 ขวดแล้วนะคะ
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้คุณซื้อ2 ขวดเนาะผมเอาให้คุณแค่1 ขวดนะโทษทีโทษทีครับผม แก่แล้วก็หลงหลงลืมลืมแบบนี้ครับ <laughs> นี่ครับขวดหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะงั้นฉันไปก่อนนะคะ
<laughs> ครับผม ยังไงก็ขอบคุณคุณมากเลยนะที่อุตส่าห์เตือนผมนะโอ้ถ้าไม่ได้คุณไว้นี่ผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดีครับ <laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวผมคิดให้คุณแค่ซองละ5 บาทก็พอครับจาก7 บาทผมลดให้คุณ2 บาทโอเคไหมครับ
ขอบคุณมากนะคะเฮียเฮียนี่มันโคตรของโคตรอัจฉริยะเลยค่ะ นี่ค่ะ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> อย่างสีเหลือง
Yellow
อ๋อครับ <laughs> เขาท่า เฮ้ยเรานี่ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยบางทีเราก็ เนาะคนเรามันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะมีกัลยาณมิตรเนี่ยดีนะ น้ำพึ่งเรือสิงพึ่งป่า